เมื่อชีวิตคุณพีคแล้วแต่ยังมีพีคอีก จุดจบอาจไม่ใช่แค่ตรงนี้ ลองดูต่อไปอาจเจออะไรที่คุณคาดเดาไม่ได้ สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ ใครที่เข้ามาครั้งแรก ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ กดไลค์ให้กัน ถ้าเกิดไม่ชอบกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ลองไปดูกันได้เลย ควรบอกแฟนดีปะครับ
มาม่ามาม่าไม่กินเนื้อมากี่ปีแล้วนะ
จ้ะ ไม่กิน
เออหลายปีอะ แล้วตอนนี้กินยัง
ฮ่า ตอนนี้แฟนรู้หรือยังครับ <laughs> อย่างน้อยแฟนจะได้ไปบอกเจ้าแม่กวนอิมว่า ก็ท่านบอกว่าโอเค เราก็เลยกินน่ะครูชี้ตัวแล้ว อุ้ยตึงเกิน ฮะ เอ้ย ห้องปกครองแอร์เย็นมากยินดีต้อนรับครับผม <laughs> เพื่อนผู้ชาย
Okay, are you ready? Well, baby, put it on.
Roblox
Block it, but it just like that.
เพื่อนผู้หญิงเล่น พี บี อะ <laughs> ผมเป็นคนไม่ชอบรอโหลดนานครับผม เกมอะไรที่มันสั้นๆ ง่ายๆ ลงได้เล่นเลย ผมมักจะเล่นเกมนั้น <laughs> แคปชั่นบอกอยากให้ได้ยินนะ เขินเสียงตัวเองมาก
สวัสดีฮะ
อุ๊ย เรดาร์พัง <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนชอบคำนี้นะครับ แค่น่ารักก็พอแล้วป้า เพื่อนลากมาเที่ยวกับผู้ชาย
กูไม่ได้มา มึงเป็นคนไปเอากูมาจาก
<laughs> กูให้มึงพูดใหม่อีกทีนึง กูกำลังดูสารคดีหมีแพนด้าอยู่ที่บ้าน แล้วมึงไปลากกูจากที่นอนมา กลายเป็นว่ากูผิดซะงั้น เสียเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านเพราะปากกา
วันนี้ฮะ ผมพาเพื่อนๆมาซื้อนี่
แบงค์
กล้วยด่างราคาล้านสอง ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแม่งพีคตรงที่ว่าตอนผมเซ็นชื่อ นี่
ครับ
ตอนผมเซ็นชื่ออันนี้ แบงค์ปิ รู้ป่ะแม่งพีคตรงไหน
อืม
เมจิกอะแม่งไปโดนใบ
อุ้ย
นี่ ครับ เป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยล้านสองแสนบาทดูใบ
เรียบร้อย
โอ้โห สวยจ้าบ รอดูคลิปเต็มช่องแบงค์ปีครับ
อ้อเชี่ยไม่ขำหน้าคนลุกเลย เขาถึงบอกว่าลายเซ็นของเรามีมูลค่า นี่คือความเป็นจริง โอเคแล้วที่รัก แต่ขออีกรูป ผมเป็นตัวแทนที่ออกมาพูด
เห็นคอมเมนต์ของโพสต์แฟน โอ้โห รูปสวยจัง ทำไมลงรูปเยอะจัง แฟนบอกเลือกไม่ได้เลย นู่นนี่นั่น มึงดูนะ
อุ๊ย
หนึ่งร้อยเหรอ ไม่ใช่
อุ๊ย
สักสองร้อย ไม่ใช่ มึงคิดผิด
ไม่ใช่
สามร้อยเหรอ ไม่ใช่
น้อยไป
อย่าบอกนะว่าสี่ร้อย ไม่ใช่ห้าร้อยเหรอไอ้สัตว์ไม่ใช่
ก็
มึงดู มึงดู มึงดู
เมื่อเลือกเข้ามาแล้วเราก็ต้องรับได้ในสิ่งเหล่านั้นเนอะสงสารตัวเอง
เธอล่ะ มาหอม ห้ามไม่
<laughs> สมองกำลังประมวลผลว่าแบบใช่ใช่ไหมหน้าเขาเหมือนมากเลยนะกำลังกัดเล็บ อย่ากัดเล็บเว้ยไม่ดีนะครับจะกัดทำไมอ่ะ กัดจุ๊บนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเขากำลังดูอะไรอยู่ครับเนี่ยนึกว่าหนังอีโรติกไอ้ ทำไมคู่อื่นเขาทำแล้วน่ารัก
ให้จำไว้เลยนะว่าถ้าจะถ่ายเฟรมแบบนี้แล้วอยากแสดงความเป็นเจ้าของนะ เข้าไปในกระจกนิดนึง
อ่ะแทบจะสิงอยู่แล้วฮะมันคนละเข้าไปในกระจกคิดว่าตัวเองเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคิหรือยังไงประทานโทษ
เจมส์กินปะ
อืม
บรึ้นบรึ้นบรึ้น
อุ้ยไม่ได้เตรียมใจเลยเจอแบบนี้ไปต่อไม่เป็นนะ <laughs> อย่าคิดเอาชนะสิ่งที่คุณไม่มีวันชนะ
สองสาม
ไอ้บีไม่ลงไปล่ะ
ไม่ลงทำไมไม่ลง
ฮะ ก็เขาจะดูก่อนไงว่าบีจะโกงเขาหรือเปล่า
ก็เขาจะโดนจะโกงกันหรือเปล่า
<laughs> ดีครับศีลเสมอกันสังเกตหน้าตาตอนลงดีๆครับทำเป็นจริงจัง อุ้ย อุ้ย <laughs> ช่วยไม่ยืนขำใช่ทำไมมีแต่พระ
หลวงพี่ครับหลวงพี่ครับขอขอคำคมสักหนึ่งคำครับหลวงพี่
อ๋อ รถที่แต่งแรงๆอ่ะ เอาไปซื้อแกงให้แม่มั่งเด้อ อนุโมทนาบุญ
อู้สาธุ
สาธุครับหลวงพี่ อะไร
เขาบวชจริงๆเหรอคุณแจ็คแป๊บโฮไม่รู้พูดได้แค่ไหนไงเพราะว่าแบบเราจะบาปปะวะเจมน้องการ
เจมส์ไปโรงเรียนวันแรกได้อะไรบ้างอะ
อุ้ย
ด่าใครด่ากูปะวะ
ด่าครูละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันแต่กูอยู่ข้างๆเต็มเต็มหูแล้วความไวมันเป็นเรื่องของปีศาจ ฮะ โอ้แอคนิดนึงละ <laughs> แล้วเพื่อนก็ถ่ายทันผมก็งงเหมือนกันน้องอยู่มออะไรครับ
เฮ้ย เฮีย น้องครับน้องครับ น้องอยู่มออะไรครับ มอ
มออะไรนะฮะมอฮอบ มอฮอบ Me and my dad อุ้ย พ่อ
Don't even think.
เป็นลูกที่รักกันดีจริงๆกับครอบครัวก็รักกันแปลกๆนะเมื่อสาวขอให้แบกและนี่คือความในใจ
ไม่เป็นไรครับคุณสวย อีดอกนี่เล่นโง่มากนะไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกับมึงแล้วไอ้เหี้ยไปเล่นกับคนอื่นปา
อุ้ย เออ <laughs> อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ ถ้าเองยังไม่พัฒนาเนี่ย เจอนะ ลูกค้าถามทำไมน้ำมันขึ้น
มึง โอ้ย กูจะไปรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยคำถามโง่ๆ
<laughs> เราเป็นแค่พนักงานเติมอยู่หน้าปั๊ม จะไม่รู้หรือเปล่า ให้พูดจริงๆก็เป็นกลไกตามการตลาด มันขึ้นแบบตามดาวโจนส์และดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ขึ้นไปเพราะว่าขุดเจาะน้ำมันไม่ค่อยดีน้ำบาดาลไม่ค่อยเยอะ
ขนส่งจริงๆคือแบบนี้จ้ะ
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลครับ
เออ
เดี๋ยวมีของไปส่งครับพี่
ค่ะ
มีของไปส่งครับพี่
ครับผม
อะไรนะ
มียอดสามร้อยห้าสิบบาทครับ
เออ
ฮะ
ได้ครับผมครับผม
ค่ะ
เอาไปครับ
<laughs> ขับรถไปด้วย ทำยอดไปด้วย มันต้องแข่งกับเวลานะครับ เปลี่ยนที่กดเงินหรือเปลี่ยนผัว ผัวพามากดตู้กรุงไทย กรุงไทยมันแปลกๆว่ะ ทำไมช่องใส่เงินมันใหญ่จัง <laughs> อายุสิบเอ็ด สิบสอง สิบ ฮะ เอฟ บี ไอ open up <laughs> กูไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆว่ะ มันเกินเยียวยา คือ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยอะ <laughs> ตีฟองให้ฟรีไม่เสียตังค์ด้วย แล้วร้านเขามีกล้องไหมฮะ ดูดีๆนะครับ <laughs> นั่นแหละทุกคน คลิปพีคในตอนจบ ผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากดูแนวนี้อีกก็ฝากกดไลค์เอาไว้หรือกด subscribe เอาไว้ แล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ